ครับวันนี้ก็เป็นวันดีฤกษ์งามยามดีนะครับเป็นพิธีมังคลาภิเษกรูปเหมือนหลวงพ่อวรธรรมานุสิทธิ์หรือว่าหลวงพ่อสมบูรณ์ธมฺมวโรนะ ในช่วงเจ้าเนี่ยก็ได้ทำพิธี บวงสรวงไปแล้ว นะ ช่วงตอนบ่ายก็จะได้ นิมนต์หลวงพ่อหรือว่าหลวงพ่อมาที่พระวิหารหลังน้อย นี่นะครับเวลาประมาณสักบ่ายโมงนะครับ ตอนนี้ก็ รอเวลาอย่างเดียวเพราะว่าได้ทำพิธี ไปแล้ว นะ พิธีบวงสรวงไปแล้วนะครับ เดินเข้าไปในพระวิหารต่อนะครับผม ครับนี่คือรูปเหมือน นะหลวงพ่อสมบูรณ์ธมฺมวโรหรือว่าพระครูวรธรรมานุสิทธิ์ นะ วันนี้รูปเหมือนของเปิ้น ก็ได้มาตั้งอยู่ที่สถานที่ ในพระวิหารหลวงแล้ว ตอนบ่ายก็จะได้อัญเชิญและวันนิมนต์ท่านไปที่พระวิหารน้อย อยู่ที่ ข้างๆพระวิหารหลวงนี่นะครับผม
ครับ ทุกเล่มเลยครับ เจ็ดเล่ม
พุทโธ สัพพัญญุตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วะโร สังโฆ มังคละวะโร จะ อิเจตัง รัตนะตะยัง เอตัสสะ นุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัททวา อันตรายา จะ นัสสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุ เต
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สะระณัง
นังคัจฉามิ ธัมมัง สะระณังคัจฉามิ สังฆัง สะระณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณังคัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณังคัจฉามิ ตติยัมปิ
ภะคะวะเตกานัง จยพะลัง อาราธนัญจะ
เอเตนะ
รักขัง วันทามิ สัพพะโส
สุโข พุท
ธานัง โอภาโต สุขัสสะ ธัมมะเทสนา สุขัสสะ สังฆัสสะ สามัคคี สัมมัตตานัง สัพโพ สุโข อัตถิโย เสฏโฐ สมิทธัสสมิง เย โก ตะปะติสสะยิโน วิชชาจะนะ
ขณะนี้ก็พระสงฆ์ได้สวด
ภวเสนะโหตุเตชยมังคลังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณัง
เอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุติชยมังคลัง
ทิเมสร
สรณังอัญญสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุติชยมังคลังยังกิจิรัตนิสังวาพุทธังวาสังเกสุวาหิรัง ปณิจันนะโนสัง ตัสสะสัพพินาอิสัมปิโพธิรัตนังปณิตังเอเต
ยปุราณังนวังนัตติสัมภวังวิราคติจายันติเกภวะสัง
อิลาวิชาวิรุหิสัตตานิปฏิ
วิ ตังสุมังคลังสุปปาตังสุ โหติตังสุขโนสุโมโหโต จะสุเนตังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตป
เดี๋ยวขอถอนไม่เดี๋ยวประคองเลยนะครับประคองเลยเด้อ ประคองลูกเลยนะครับ เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวครับเดี๋ยวค่อยๆไปนะค่อยๆไปมากลับข้างหลังเลย กลับไปข้างหลังครับกลับไปข้างหลัง ครับกลับนิมนต์นะครับตุ๊ลุงครับ กลับนิมนต์ตุ๊ลุง จะได้นิมนต์ตุ๊ลุงนะครับลูกเหมือนไปประดิษฐานอยู่ ที่วิหารไม่ซักนะครับวิหารหลังเล็กนะครับเพื่อไว้สักการะบูชาเนาะ ประคองลูกเหมือนด้วยนะครับประคองทั้งบนด้วยเนอะ เดี๋ยวจัดสถานที่ในวิหารเล็กนะครับ เดี๋ยวขอขยับน่าจะขยับลูก ยืนหลวงพ่ออินนะครับขยับไปทางใต้หน่อยเนอะเพราะว่าบ้านจะเข้าไปได้นะครับ
ก็ขอมา ขอเนี่ย
การหน้าการผู้หลวงพ่อนะคะ
แล้วกลางๆเลย ครับพิธีมังคลาภิเษกรูปเหมือนหลวงพ่อนะพระครูวรธรรมานุสิทธิ์นะวันนี้ก็ได้มาประดิษฐานวิหารน้อยแล้วนะจากวิหารหลวงมาวิหารน้อย ก็ได้สิ้นสุดแล้วนะครับ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีในวันนี้นะครับ ขอให้ทุกคนได้ชมคลิปชมอยู่ทุกวันขณะนี้ก็ขอให้ทุกคนมีโชค มีลาภ มีลาภมีชัยทุกคน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกคนนะครับ วันนี้เทวาพาแห่สื่อวัฒนธรรมขอจบเพียงเต้าอี้ก่อนเนาะ มาพบมาปะกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ